อุ้ยฮ้อนเด้
สบายดีป้าลุง เอิ้นกากกากกากมาแล้วว่าซั่น <laughs> ปาโต เอาไปขุดจิหล่อเฮาว่า
ทั้ง
บ่ได้จักโตเลย
เฮ็ดบ่ได้จิ
ไปฮอดป่าเห็นเห็ดหมู่บักใหญ่เลยโห
บ่ได้เฮ็ดว่าซั่น
ข่อยลุกข่อยกระตาน้อย ป้าเจ้าได้ดี
พุ้นละกะตา อันนี้ของ อันของก็ใส่เห็ด
เห็ด
ปาโต
อันนี้ก็เห็ด
ล่าสุดเต็มของ
เต็มของ
เต็มของ เต็มตา
ขอดเสื้อบ่ได้ยัง บ่ได้ฮอดจิหล่อพอโตซะ
อันยังป้าใส่ขอดเสื้อ
ใส่เสื้อพร้อม ข่อยลุกข่อยนะ
ลุกว่าซั่น กะตาน้อย
เพิ่นได้กะตาน้อย
โถ่
เฮ้ย เป็นแผ่นคักขนาดเนาะเตี้ย
หมู่เดียวบ่นี่นะ
เออ
เก็บ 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 เก็บตั้งแต่เช้าพุ้นนี่นะ
เฮ็ดหมู่เดียวได้นี่ เออ ข่อยไปฮอด เจ้าไปส่งข่อยมา ข่อยก็เก็บเห็ดเลย
ปาโต
แต่แม่นนะ
มันอยากแดงแล้วทาง
ถ้าแม่นน่ะหาบเอา หมู่บักใหญ่แล้วบ่นี่นะ
หาบอีหลีนั่นแหละ
มันเลือกใส่ของมีตัวงาม อย่าดิ มึงหักหลังกู สิพามึงไปนำ มึงไปนำกู มึงได้เห็ด ไปผู้เดียว แค่แน่เก็บผู้เดียว มันไปนำเนี่ย บ่ลุบลุบลุบ อีเตี้ยไปนำ
ลุบลุบไปซะ
บ่ว่า กิโลให้ค่าข้าวสารกิโล 400 500
บ่ว่าเก็บปวก
กิโลใช่ใช่ บักจ่อยเด้
เอิ้นเด้อวะ
ให้เอิ้นจังได้ผู้ อยู่กับโน่นผู้ เจ้าไปอยู่พี้
พวกควันมาเนาะ
แค่แหละใส่โทรโข่ง ซื้อโทรโข่งข่อยเด้อ
อยู่โทรโข่งว่าซั่น เอิ้นเพื่อเห็นเห็ดเอิ้นหากัน
ซื้อบ่แม่น
โว้โว้
นี่ออกตัวงามๆนี่นะ
เป็นตาเก็บม่วนอีหลีเนาะ
มันบ่ลงฟองดอก ดอกมันก็มีอยู่
ใช้ถอกอยู่ตัวยังของอยู่นะ
ของข่อยมันบ่อยากงามในของนี่ ข่อยเก็บม่วนซะเลย เบิ่งมันเห็ดมันเลือกเอา นี่กระ
เต็มกระตา
ของข่อยนะกระตาเนาะ
สองกระตาบ่ลุงเอ้ย ถ้าแม่นได้อัน ถ้าแม่นอันสองกระตาน่ะหา
เอามาขายนำติ
ได้เป็นหาบ
เขาได้กูได้ตั้งแต่บ่นะ กินก็บ่เบิดดอก คือบ่อันนั้นแหละ
เจ้าสิขายบ่คุณ
ไม่แม่
อัน เอาเมือให้อาเทน เพราะว่าอยากให้เฮ็ดห่อส้มให้
บ่เบิดดอกก็เลือกไว้
ให้เฮ็ดห่อส้มให้กินว่าซั่น หลานสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่อา ให้เฮ็ดห่อส้มเห็ดมาให้จักสองห่อ เพิ่นว่า
นึ่งแล้วก็ใส่ตู้ไว้ เมือเฮ็ดเองก็ได้คือกัน
มาฮอดมื้อนี้เพิ่นว่า
เนี่ย ฮอดมื้อนี้ มื้อแลงก็ได้กิน บ่ทันได้ห่อส้มซ้ำ
มื้อเดียว มื้อแลงข้อยสิไป ของกูเห็นน้อยแล้วผมมันหอดลง
ก็บ่น้อยแล้วเนาะ หลายแต่เนาะ
อย่าว่าว่าน้อย
โอ้ย เอาที่ได้ไปใส่ได้เลยนะ เอาก็ตัวแดงตัวนั่นแหละ เสียดายมันเนาะ เสียดายอยู่แล้ว ตัดติ่งเอาเลย
มัน
หลาย ตาเก็บม่วนอีหลีแสดงว่า
เก็บเห็ดอะยาวยาวเตียดเลย
เพิ่นได้เก็บม่วนอีหลีวะ พากันไปขุดจิหล่อ
เป็นแผ่น
ใส่กระโจกอีดอกน่ะ
เฮาน่ะไปส่ง
ทุกอย่างนี่
แล้วบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้ถือเอา
ไปส่งไป ໃນກະໂຈງໜ້ອຍດຽວ.
ໝູເປັນນັ້ນຄະນ້າບໍ່ຈັກນີ້ນະ.
ຢ່າວ່າ ກະລາມໄປເລື້ອຍໆ ເຫັດອັນນີ້ນະ.
ນີ້ເລີຍ ຈັກໂມງຊິເກັບ ຈັກໂມງຊິນີ້ນະ?
ເກັບມື້ດຽວ
ມື້ດຽວ ປ້າ ກະລາມໄປເລື້ອຍ
ໆ. ຂະໜາດໝູ່ດຽວສອງກະຕ່າ.
ຖອກບໍ່ແມ່ ໃນກະຕ່ານີ້ ດອກຈູມຫຼາຍນີ້ນະ. ຖອກມາເລືອກອອກ. ທາງເຈົ້າມັນຄືຖີ່ຢູ່ປ່ອງນະ. ເດ້ ມີກະຖີ່ກັນບໍ່ລອດດອກ ເອົາລົງ. ບໍ່ເກັບດອກ ເອົາກ່ອນ ຕົວມັນບໍ່ງາມ.
ແກງກິນເບິດ.
ໜູວ່າເຫັນເຫັດປວກໃກ້ໆຊິດອກ ເອີ.
ໃນບ່ອນຈຸມເຈົ້າຈອດລົດ ບ່ອນໄປສົ່ງອີດອກຄູນ ແລ້ວເກັບເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເກັບຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າຟ້າວມາ
ຫັ້ນແລ້ວ ບໍ່ຂ້ອຍເກັບມື້ວານນີ້.
ເກັບຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າບໍ່ຈັກນີ້ນະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ໝົດ ມັນບໍ່ໄດ້ອອກບາດດຽວໄດ້.
ເກັບຕັ້ງແຕ່ເຮົາໄປສົ່ງພຸ້ນ.
ສາມມື້ແລ້ວເຮົາໄປເກັບໃນຫັ້ນນະ. ເອີ ມື້ວານນີ້ກໍໄປ
ເກັບບ່ອນເຮົາເກັບແຕ່ກີ້ ແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້ນະ ເອົາມື້ລະກະຕ່າກະຕ່ານະ ຫ້ວຍຕົ້ນເຂົາມາໂກງ ແຕ່ວ່າມັນກໍເນົ່າໄປລະປານ ກັບລົງໄປທາງຕອນເຂົານັ້ນມາກໍໄດ້.
ອອກຫຼາຍອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ ປ້າລຸງເອີຍ.
ເຫັດຍາມນີ້ນະ
ມ່ວນໃດ
ຄືຊິຫຼາຍອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍນີ້. ໂອ້ ມີແຕ່ດອກຈຸ່ມໆ ເຫັດປວກຈິກອັນນີ້ນະ.
ເຫັດປວກເຂົາດອຍນີ້ແຫຼະ ຈິກເຂົາດອຍນີ້ແຫຼະ. ອອກຕົວນີ້ກໍສຸດ ເທື່ອສຸດທ້າຍແຫຼະ.
ບໍ່ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ກໍນຸ່ມຢູ່
ເຂົາດອຍວ່າຊັ້ນ.
ເລືອກອອກແນ່
ອອກນີ້ກໍຄືຈົບບາດ.
ເກັບໃສ່ຖັງເມືອ
ປຽກເບິດເລີຍນີ້.
ເຫຍ ຫອຍ
ເກັບມາເຈົ້າ.
ໄມ່ໃຊ່ຫອຍເດືອບໍ່? ເອີ ເອົາໄປເກັບ.
ນອກແງ່ນະ.
ເອີ ມັນແຕກຊັ້ນນະ. ເອີ ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ພໍກ້ອຍເດ້ ມັນມັນເລີຍ ເຫັດໝາກຫອຍນີ້ກໍໄດ້. ແມ່ນແຕ່ຊິປູດເດ້ ຊິປູດມາໃຫ້ເຂົານະ.
ເອົານຳຫຼັງ
ຕ້ອງຕີນອອກແລ້ວມັນຊິ
ຢາກເກັບນຳຂ້ອຍນະ ເບິ່ງດີກວ່າ.
ໄປເກັບບໍ່ໄຫວ.
ຢາກເກັບນຳຂ້ອຍໄດ້ນີ້.
ຈົນໂພນຢູ່ເນາະ.
ເປັນແຜ່ນຢູ່ບໍ່ ຖ້າເກີດມາກໍບໍ່ເຄີຍເກັບເຫັດຫຼາຍເປັນຈັກເທື່ອ.
ຕາເຫັດມັນເດີ ມັນງາມໄດ໋ຊຸມນີ້. ອ້າ ຊິຕົກຕະຫຼາດແລ້ວເຕ້ຍ ຖອກໄປທາງນັ້ນ.
ປາໂຕ ທາງລຸ່ມນະ ມີແຕ່ດອກໃຫຍ່ໆ.
ເຕ້ຍ ມຶງໄປເອົາໃນໃສນີ້ຫາ?
ອັນມຶງດຽວກັນນະ.
ບໍ່ ຕົວນີ້ມັນເອົາທາງພຸ້ນເດ້.
ກົກບົກຫັ້ນເດ.
ກົກບົກທີ່ກູວ່ານະ.
ກົກບົກຕົວໃດ?
ກົກບົກຕົວພໍ່ຢ່າຖາມຫັ້ນ.
ເອີ
ຈູນໂພນຢູ່ ມີດອກໃຫຍ່ໆ ເອີ
ນີ້ນະ. ສ່ຳກັບເຫັດປວກຫົວປີເດ້ນີ້ນະ. ເອີ ຍັງມີດອກໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ.
ຕີນມັນບໍ່ຄ່ອຍໃຫຍ່.
ໃຫຍ່ເດ້ເຮີ້ຍ.
ເກັບ ເກັບເດ້.
<laughs>
ເຂົາຜູ້ຄອງກັນຈິລໍແລ້ວມື້ນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ເອົາມາເກັບຢູ່ອັນທີ່ກ່ອນ.
ເອົາ ມຶງຊິເລືອກເອົາຕົວງາມບໍ່?
ຕົວຈຸ່ມກໍເລືອກອອກແຫຼະ. ເອົາເລີຍ.
กระดอกว่าเห็ดเด้ออันนี้
จะได้ไปยังมาเห็นอีกตาตีไปให้เด้อ โชว์แล้วใช่แล้ว
เออ
เห็นแต่เราก็ เออ นี่คือใช้เลือกหมู่ขึ้นมาแล้วบ่
นี่เห็นแวบๆ อยู่หม่องใดนี่เห็นอยู่
จักสิเลือกนะเด้ จักได้ใช้จูมเด้
เออ ก็นี่แหละจูมมันแหละอันนี้นะ สิไปเอาจูมมันกินบ่เป็นดอกเห็ดอันนี้นะ
มันบ่มีจูมดอก
ของเขานี่ก็แบ่งไว้แล้วให้น้องเพ็ญ
แล้วสิเอามาให้เดี๋ยวนี้บ่ คือสิมาให้เราเดี๋ยวนี้บ่
ตอนแลง ตอนเมือพู้นแหละ ตอนแลง
ตอนแลง
ไปขุดอีกกิโลตอนแลงนี่มึงจะเอาเมือขายก่อนมาเห็นมาขาย แสดงว่ามื้อนี้เนี่ยคือสิแล้วเนาะ กิโล
เด้ หลายๆ เติบ
ป๊า สะออนเห็ดอีเตี้ยมีแต่ดอกง่าย
ดอกหมู่เดียวเนาะ
เก็บดอกบานใส่กระต่าเป็นยังมา
แม่จูมมึง
ใช้จูมมึงนะเด้
จูมเลย
เมื่อยน้ำเฮ็ดจูมเด้ <laughs> มึงมีจูมมีจีมด้วยนี่นะ
เมื่อย
สำนี่ก็ได้บ่แหละ บ่ต้องขายจูมดอก ขายแนวนี้ลูก
มึงบ่มีจูมเลยเจ้ะ อันนั้นมันก็ยังเมื่อเบิดบ่นะ
ขี้ดินขี้ เก็บใส่กระต่าเลยไหมอะ
ว่าข่อยเก็บเห็ดบ่เอิ้น ข่อยเอิ้นสองสามเทื่อ บ่อันว่า
ดอกงามๆ ไปปลุกทางหน้า
เอิ้นไผ
มันงาม
เอิ้นป้าเจ้า ข่อยเสียดายแต่ข่อยเอากระต่าน้อยบ่ทันป้าเจ้า
เสียดายกระต่าน้อยว่าซั่นเนาะคุณ การเสียดาย เสียดายกระต่าน้อยอีก
เสียดายแหละ เขาได้กระต่าน้อย มันเลือกมันเป็นดวงงาม ป้าจะเลือกเอาดวงงาม
มีแต่ดอกงามๆ
เท่าไหร่ ลายเท่าไหร่ 1 โลเท่าไหร่ คือว่าเขาว่าวันนี้ว่าโล 60
เห็ดปวกระเบิดป้าลุงไง
มันบอกว่าระเบิด ป้าจะเขารับจะไปหาไปแล้ว
อ๋อ
ไผไปบ่ได้ใด ป้าจะไปกับบ่ทูนก็บ่ได้เห็ด ถ้าไปกับข่อยนะเพิ่นได้เห็ด
เออ แสดงว่าเจ้าหมาน แสดงว่าดวงเข้ากัน ป้า แม่เฒ่ามาเลย
มาเบิ่งแม่ปะยัง เห็ดหมู่เดียวเหลือกระต่าสองกระต่านี่น่ะ
ก็บอกว่าโน่นหน้าตัวนี้นี่ โน่นตัวนี้ก็ยังบอกอยู่ เขาบอก
มาแล้ว
บอกกันเด้อว่าซั่น <laughs> สิบ่ได้เลือกหมู่กะคัก
ได้เฮ็ดบ่จะเป็นหยัง
เฮ้อ ได้อยู่ ได้เฮ็ดอยู่ เกือบโล กูเลยขายกันมาเป็นบาท
ว่าเอาว่าซั่น เอาว่า
หมู่เดียว
เมื่อยเก็บซื่อๆ แล้วเฮามาสิไปเก็บมาใหม่นี่ไปยัง มาสิไปเก็บมาใหม่ เห็นเลยเก็บเนาะ มันเป็นแผ่นอยู่
เห็ดแผ่นบ่เจ๊ ทางไหน
เห็ดหมู่เดียวเลยเนี่ย
นี่นะ เทิงนี่นะ
เทิงนี่นะ ปลูกคอนนี่นะ ทางหัว
ทางหน้าเตาออกมานะ
ชึ่งขึ้นเที่ยงแล้วนี่
นี่วาง
นั่นนะ เออ เอามือขาย คือก็ไปลงใหม่นี่เด้อ
เออ ไปหาเห็ดได้บ่ได้เห็ด
เห็ดของง่ายมันบ่มีเห็ด
เขาซื้อเป็นโลก็บ่ได้บ่
โลเขาซื้อเป็นโล 40,000 ให้ยาซื้อ เขาบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดขายหยังเลย ขายซื้อเพื่อไว้กิน
โล 40,000 เห็ดอันนี้มันเบาอยู่แล้ว
โล 40,000 เฮาสินึ่ง
นึ่งใส่ตู้ไว้กินจนเกี่ยวข้าว แกงไว้ แกงใส่กับ
ถุง 30 กะเตี้ย คือกูเฮ็ดบ้านนี่เดียวนี่บ่ เลาะขาย
เลาะเอาเนาะ
มันสิว่าหยังดอกหยัง
แม่เขาอีดอกคูณจะเมือเลาะขายอยู่ที่เลยดอกคูณ
หาเห็ดก่อน
เมือเลาะขายอยู่บ้านมึงเลยติ ขายอยู่บ้านเฮานี่นะ บ้านพุ้นเขาแฮงบ่อยากซื้อแหละ
ว่า
เขาบ่ค่อยซื้อปานใด
เขาบ่ค่อยซื้อ
มันบ่คือแถวเฮา
มักของฟรีหลายกว่าบ่
พี่ก็ให้กินอยู่ดอก วัวดอก เคยให้ไหมเนาะ บ่เคยได้นั่น
บ่ ว่าแบบว่าเขาบ่มัก
สิให้ไปทั่วบ้านทั่วเมืองเขาสิให้
เออ หมู่เดียวแกกับอีเตี้ยสองคน
ก็ไปพ้ออีดอกคูณกับเฮา
จักจานแล้วเนาะ
กูได้พีแพงไปเก็บมามื้อน่ะ ได้ใส่เห็ดอันกิโลอยู่นะ
บ่ได้พอโต ของก็ใส่ อันของก็ใส่เห็ด
ของก็ใส่เห็ด อันเสื้อก็ใส่เห็ด
มัดหัวก็ใส่เห็ด
ทั้งลุ่มน่ะมีแต่ตัวงาม
สิได้แต่ของพ่ออีเดือนนะ บ่พอร้อยดอก อันนั้นขุดจิโร่บ่ไหวน่ะ
บ่ได้เลือกเสร็จตัวนี้
เสียดายเฮาได้ตาหน่อยเด้อ
บัดถือกระสอบใหญ่ไปบ่เห็นได้บาดนี้ บัดถือกระสอบไปบ่เห็น
ไปจักเทื่อ
เห็ดออกทางพุ้นได้ปะยัง
ลงไปลง ก็เผื่อมึงเมือเผื่อมึงมามันก็ค่ำแหละ
บ่ค่ำ มันไกลก็ได้เนาะ เขียน
นะ ไกลแน่แหละ
เออ สิไปจักเนาะ ถ้าก็อันเฮ็ดทงแล้วก็ผากขายแต่ละพันนะ คันเลาะขายบ่เบิด แล้วซื้อ แล้วซื้อถูกกันเลย
เนี่ยเลิศแล้วพอแล้วบ่เนาะ เราอยากได้ดอก ย่านว่าเราซื้อไว้เทื่อหน้าเด้ มีคนเอามาฝากไว้
แต่ไปเห็นแบบตอนเก็บนะ บ่รู้ว่าจะสิเก็บหมด 2 โล ลมขนาด ปั้นข้าวแล้วพาใหม่ แม่เฒ่าก็สิไปบ่บัดนี้
ของอีเดือนไปไส
แม่เฒ่าเพิ่นก็สิไปบัดนี้
มึงหาเลยแต่เฮาลงไปจะเกียร์เลย
เห็ดหาก็ออกบ่ ออกหลายมื้อเติบแล้ว
ออกหลายมื้อแล้ว แต่ว่ามันออก มันออกในหมู่ใหญ่
ไปออกหมู่ใหญ่จังซัก ออกมื้อวานนี่บ่จักหมู่กำลังจูมมาจักวาน
มันออกไปเรื่อยๆ มันนั่น มันนั่น
เฮาก็เก็บมาได้หลายเติบเด้เนาะ นี่แหละของเฮาไปเก็บมา เออ เฮาไปเก็บเอามื้อแลงเนาะเจ๊เนาะ เก็บบ่ได้บ่เถอะ
นี่ละ